สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ที่โปรดปรานของจักรพรรดินะ ไม่รู้มันชื่อเกมอะไร ท่านอ๋องแหละ ก็อยู่ใน ค่าย PG นะ รับประกันสัญญาณขนาด 3x3 คืออะไรวะ โอเค 12 บาทนะ เทอร์โบ ไปที่ 30 หมุน ก็ไม่เคยเล่นอีกเช่นเคยนะเกมนี้ ไม่รู้ว่าแตกดีหรือเปล่า ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เอา ตัวอักษรด้วย ดูรอบแตก ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แล้วก็เรื่อยๆ ได้3ตัวถึงจะเข้าใช่ไหม โอเค โอเค ยังไง โอ้โห ไหลมาเรื่อยที่4บาท 5บาท โอ้ ขาดตัวเดียว โอ้โห ขาดตัวเดียวอีกแล้ว40 บาท ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ โอเค รอบสุดท้าย โอ้โห จัดไปอีก ที่15นะ เพิ่มเบ็ดเข้าไป บวกไปที่30รอบ จัดไปอย่าให้เสีย ยังไง อย่านิ่งครับ อย่านิ่ง เพิ่มเบ็ดแล้วอย่านิ่ง สวย 15 บาท เพิ่มเบ็ดแล้วอย่านิ่ง เรื่อยๆครับ ยังไง 2ตัว จะเข้าให้กูไม่ได้วันนี้สปินนะ เอา โอ้โห มาทุกกระดานจริงๆ สุดยอดไปเลยมาทุกกระดาน ยังไง โห 12 บาท แตกไปครึ่งกระดาน ถูกจังวะ 15 บาท 5 บาท ตัว2โคตรถูกเลย 10 บาท น่าจะเป็น หน้าผู้หญิงกับวายน่าจะแพงนะ ตัวอักษรถูกมาก เซ็งเลย โอเค จัดไปอีก30หมุนนะ ยากพอสมควรนะเกมนี้ โอ้โห จะไม่มีอะไรจริงๆเหรอ เอา ค่ารางวัลก็โตเฉยมองไม่ทัน 330 แตกอะไรวะน่ะ โอ้แตกวาย3ตัว ต้องหมุนเร็วจนแบบ ดูไม่ทันเลยนะ แล้วเค140โอ้ยตอนแรกเข้ามาเท่าไหร่นะ 1,600 ปะ น่าจะเอาเข้ามา 1,600 จำไม่ได้ เสียไป300แล้วนะ โอเคนี่ขนาดแตกกันเลยยังเสียเลยนะ ยังไงครับ โอเค17 บาท เรื่อยๆเรื่อยๆ สองรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายมีอะไรไหม เฉยมาแต่สองตัวสองตัวอยู่เงี้ย หมุนมือบ้างดีกว่านะเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้น67 บาท กดหมุนไปเรื่อยๆนะ เอา102 บาท ตัว Y เนี่ยคือตัวแพงที่สุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห นิ่งครับ นิ่งไปแล้วครับ ยังไง15 บาท นิ่งไปแล้วนิ่งเรื่อยๆยังไง เข้าฟรีให้หน่อยดิ ขอสักรอบอะ มาแต่สองตัวสองตัววันนี้จะเข้าให้ไหมเนี่ย10 บาท ยังไงดิกดอีกเลยรออะไร ไม่ยอมแพ้นะ950แล้วนะ ยังไม่ยอมแพ้นะ เรื่อยๆครับ มันต้องบวกสินะ ยังไง เข้า2ตัวตลอด โอ้โห25 5 บาท10 บาท ขอฟรีหน่อยเหลือ800แล้วจ้า นิ่งเก็บนิ่งเก็บ เหมือนแตกเรื่อยๆนะแต่มันแตกถูกไปหน่อยก็เลยเอาเข้าฟรีไปแล้ว หมุนฟรี10 รอบนะ จัดไป รอบแรกจะไง หนึ่ง รอบสองขอผู้หญิงขอตัวผู้หญิง โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ยเอา นี่ต้องขอตัวอักษรนะ Y ก็ได้ Y ก็แตกได้เหมือนกันแตกวันที่เท่าไหร่ โอ้ย557สวย โอเค ยังไง ตัวอักษร ขอตัวอักษร ตัวอักษร โอ้โห ยังไง ขอสมุด โอ้ เลยไปแล้ว เรียบร้อย ยังไง ตัวอักษร ตัวอักษร โอ้โห รอบที่แล้วอยากได้สึกไม่มา ยังไงจ๊ะ ตัวอักษร เอ้า วายมา สวยงามเลยครับ มาอย่างเงี้ย แตกมาที่ เอ้า517โอ้โห แตก500 2รอบ สวยงาม ยังไงจ๊ะ ขออะไรก็ได้ ตอนนี้ผู้หญิงมา สวยอยู่ 200ตัวอักษรนะ ตัวอักษร ไม่เหมือนกัน มีแต่ตัวอักษรครับ ยังไง ยังไง โอ้โห ได้ตัวถูกไปอีก โอเค เงินรวมมาที่ 1,350 นะ ก็ ตอนแรกก็มา 1,600 บวก 400 แล้วนะ เกมนี้ก็ถือว่าถ้าไม่เข้า free spin ก็บวกยากอยู่นะ แตกยากพอสมควร แต่พอเข้า free spin แล้วก็แตกไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ น่าจะพอแล้วนะ เพราะมันแตกยากเหลือเกิน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ดีกว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บาย